ดูแลฟันจนขาวพุ่นละขอแค่อายอย่าทิ้งอย่าปาให้คิดเห็นหน้าเมื่อยามแปลงฟัน
วันอาทิตย์ครับ
ก็ย้อนหักอายแหงและอยากเป็นแปลงสีฟันของอายยามอายสีแขวยามใดและที่ได้อยู่ใกล้แปลงซ้ายแปลงขวาที่ห่วงใยใส่ใจทุกวันและที่ดูแลฟันจนขาวพุ่นละขอแค่อายอย่าทิ้งอย่าปาให้คิดเห็นหน้าเมื่อยามแปลงฟัน
สลกบาตรสนาม
ขอแค่อายอย่าทิ้งอย่าปาให้คิดเห็นหน้า เมื่อยามแปลงฟัน
ออกสลกบาตรได้แต้ม
ดิจิตอลได้แต้ม
สาม
ศูนย์สอง
สอง
ดิจิตอลได้แต้ม
หลุดออกรองอ่ำเอได้แต้ม ไปที่ไหนครับ
สามศูนย์
สองสี่
ดิจิตอลได้แต้ม
เสียรองอ่ำเอได้แต้ม
สามหนึ่ง
สอง
ขอนแก่นได้แต้ม
ห้า สลกบาตรได้แต้ม
สามสอง
พร้อม
ได้แต้ม
สามห้า
สามเท่า
บล็อกดี
ได้แต้ม สามสี่
ครับผมนำท่านผู้ชมครับมายังสนาม กีฬาเซปัคตะกร้อครับ บนลานกิจกรรม บริเวณห้างสรรพสินค้า โรบินสันสาขากำแพงเพชรนะครับ
ลองอำเอได้แต้ม
เพื่อนำท่านผู้ชมมาชมแมตช์การแข่งขันกีฬาตะกร้อในวันพ่อแห่งชาตินะครับในวันที่สองครับวันที่หก ธันวาคมนะครับ ประจำวันนี้ครับใน รุ่นอาวุโสนะครับ ผู้เล่นตำแหน่งแบ็คหลังนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปีขึ้นไปครับส่วนผู้เล่นตำแหน่งคู่หน้าครับอายุสี่สิบเก้าปีขึ้นไปครับ
สโลบาได้แต้ม
ต้องบอกว่าแม้ว่าอายุของทั้งสองทีมครับจะ เป็นในรุ่นอาวุโสครับแต่ว่าการเล่นนะครับไม่ธรรมดาครับยังกับวัยรุ่นเลยครับ
สี่
คู่นี้ครับเป็นการแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้ายครับหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศครับระหว่างทีมสลกบาทนะครับจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ดี
ในเสื้อสีฟ้านะครับ
ลองอำเอได้แต้ม
เจอกับทางด้านทีมรองอ่ำเอครับจากจังหวัดสระบุรีนะครับในเสื้อสีกรมท่านะครับ <coughs> รายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมครับทางด้านทีมสลกบาท ก็ประกอบไปด้วยครับตำแหน่งแบ็คครับจะลันสะทองพิมพ์นะครับนี่ครับที่กำลังเสิร์ฟอยู่ครับแล้วก็ตำแหน่งชงครับ ศิลวิชัยคำครับแล้วก็ตำแหน่งตัวทำครับสมานบุญธรรมนะครับ แล้วก็ผู้เล่นสำรองครับศักดิ์สืบศรีวิไลนะครับ ส่วนทางด้านทีมรองอ่ำเอครับรายชื่อผู้เล่นครับมีดังต่อไปนี้ครับหมายเลขหนึ่งครับตำแหน่งตัวทำนะครับวสันต์บุตรพันดานะครับแล้วก็หมายเลขสองครับตำแหน่งตัวชงนะครับณรงค์เงาะปกนะครับแล้วก็หมายเลขสามครับตำแหน่ง
สโลบาได้แต้ม
แบ็คนะครับ พันตำรวจโทสมชายอ่ำทองนะครับผู้เล่นสำรองครับเรียวยศศรีอุดมนะครับ เอาละครับทั้งคู่กว่าจะ สามารถผ่านเข้ามาสู่รอบแปดได้ครับ
สโลบาเอได้แต้ม
ก็ต้องบอกว่า
เปลี่ยนส่ง
ปทุมได้แต้ม
สิบ ห้า
เจ็ดต่อห้านะครับแต้มตอนนี้ครับยังสูสีกันอยู่ครับลูกเสิร์ฟของทางด้านรองอ่ำมายังเปิดได้ครับสลกบาทขึ้นมาหน้าเน็ตและลูกทำลูกนี้โอ้เสียแล้วครับ เอาสามจังหวะโอ้ยังได้ครับลูกนี้ผู้ตัดสินบอกให้เล่นต่อไปครับได้แต้มครับช็อตนี้ครับ
สโลบาได้แต้ม
เออใส่เอ่อสนามบุญธรรมนะครับทำคะแนนกับทีมสลกบาทครับไล่ขึ้นมาครับที่หกต่อเจ็ดกับเซตละสิบห้าแต้มเท่านั้นนะครับในการแข่งขันนะครับ มาดูกันต่อครับลูกเสิร์ฟครับของทีมรองอ่ำเอครับจากจังหวัดสระบุรีครับ
หก
เจ็ดต่อหกครับ ผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ หรือว่ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับเอาละครับสลกบาทขึ้นมาจังหวะนี้ลูกทำติดเน็ตครับ โอ้โห
รองอ่ำเอได้แต้ม
รองอ่ำเอได้คะแนนครับลูกทำของทางด้านสยามบุญธรรมนะครับ เป็นแต้มของรองอ่ำเอครับไปที่แปดต่อหกครับ scoreboard อยู่ทางขวามือบนสุดนะครับของแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ เอาละครับแปดต่อหกครับ รองอ่ำเอครับสมชายอ่ำทองมาเปิดยังได้อยู่ครับชงขึ้นมาได้เด็ดและจังหวะนี้ครับอื้อเอาเก็บไว้ได้ครับสยามบุญธรรมครับชงเองกินเองครับติดบล็อกออกไปครับ เป็นทางด้านณรงค์ง้อปกนะครับหมายเลขสองครับ ตำแหน่งตัวชงนะครับชงเองกินเองครับ
หกสิบสอง
เอ่อขออภัยครับผมไม่ได้กด <laughs> scoreboard ขึ้นไปด้วยครับเจ็ดต่อสิบสองแล้วนะครับตอนนี้ครับ
รองอ่ำเอได้แต้ม
เป็นคะแนน เจ็ดต่อสิบสามครับ
สิบสาม
สลกบาทครับ ได้เสิร์ฟไปลูกนี้ยังเปิดได้ครับผู้เล่นของทีมรองอาเบครับขึ้นมาได้เด็ด จังหวะนี้โดนเกี่ยวแต่งัดไม่ขึ้นครับ
รองอ่ำเอได้แต้ม
ขึ้นแท่นแล้วครับวสันต์บุตรพันดาครับทำแต้มให้กับทีมครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับ เป็นการแข่งขันในเซตแรกอยู่นะครับของรอบก่อนรองชนะเลิศครับหรือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายครับ
อีกหนึ่งคะแนนเกม หกสิบสี่
หกต่อสิบสี่ครับ ลูกเสิร์ฟของทางด้านจรัญศาสตร์ทองพิมพ์ครับติดตาข่ายครับ
อย่าหลังครับ
แล้วก็จบการแข่งขันในเซตแรกครับชัยชนะครับตกเป็นของทางด้านทีมรองอับเอครับขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์เซตครับ
ในเซตที่หนึ่งทีมรองอ่ำเอ ชนะด้วยสกอร์สิบห้าต่อหก
สิบห้าต่อหกคะแนนนะครับ รองอับเอครับขึ้นนำไปก่อนครับในเซตแรกครับ
สิบเท่า
สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างห้างสรรพสินค้าโรบินสันครับสาขากำแพงเพชรครับสโมสรเซปัคตะกร้อฮอนด้ายูเนียนนะครับร่วมกับฝ่ายกีฬาตะกร้อสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกำแพงเพชรนะครับและชมรมตะกร้ออาวุโสจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ผู้ชนะใน ประเภทนี้นะครับจะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทครับพร้อมถ้วยรางวัลครับและรองชนะเลิศครับจะได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลแล้วก็อันดับสามร่วมนะครับได้รับทีมละ หนึ่งพัน บาทครับพร้อมถ้วยรางวัลครับสนับสนุนถ้วยรางวัลจากคุณวิเรเดช สมพิตาครับประธานสโมสรฮอนด้ายูเนียนครับ แล้วก็เป็นนายกสมาคมตะกร้ออาวุโสแห่งประเทศไทยด้วยครับ ส่วนผู้สนับสนุนนะครับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับก็มีร้านโสธรการค้าครับชมรมศิษย์เก่าพิษณุโลกพิทยาคมครับแอดกำแพงเพชรครับแล้วก็เพชรน้ำหนึ่งทราเวลนะครับ ดำรงทรัพย์แท็กเตอร์นะครับสโมสรตะกร้อฮอนด้ายูเนียนครับห้างสรรพสินค้าโรบินสันกำแพงเพชรครับร้านบางรักน้ำผักใต้ครับร้านบาดัวเก้าสิบครับผลิตภัณฑ์สปีดพีเจนนะครับ เอเรื่องประกันต้องธันวาครับร้านไซทองบารวยครับหจกนครสวรรค์ซัพพลายครับและดรกิติคมบุญส่งวงครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับเซตที่สองครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ เอาละครับจังหวะเสิร์ฟครั้งแรกเป็นของทีมรองอ่ำก่อนนะครับได้เสิร์ฟไปลูกนี้เออ
สโลบาได้แต้ม
เป็นคะแนนของสลกบาทบ้างครับ สลกบาทเสื้อสีฟ้าต้อง เอาเซตนี้ให้ได้ครับถ้ายังอยากจะอยู่ในเส้นทางครับขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
สิบสองสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งแต้มครับดูจังหวะการเสิร์ฟครับของทางด้านทีมรองอ่ำเอครับ โดยทางด้านสมชายอ่ำทองครับลูกชงขึ้นมาได้เน็ตและลูกนี้ตามน้ำครับโอ้โหเสาแรกครับจุดนัดพบเลยครับ สวยงามทีเดียวครับ เอาละครับคะแนนไปที่สองต่อศูนย์แล้วนะครับสลกบาทครับ นำ
ศูนย์สอง
จังหวะการเสิร์ฟของทีมรองอ่ำเอครับ ลูกนี้เสิร์ฟข้ามไปก่อนครับยังเปิดขึ้นมาได้ครับทางด้านจังหวะนี้ครับเรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้โห
รองอ่ำเอได้แต้มส่งส่ง
รองอ่ำเอครับได้คะแนนครับ สยามบุญธรรมนะครับไปที่สามต่อศูนย์แล้วครับ
สอง หนึ่ง
เอาละครับยังเปิดได้ครับลูกนี้ครับชงขึ้นมาได้เด็ดและจังหวะทำลูกนี้โอ้โห ได้คะแนนบ้างครับทางด้านรองอ่ำเอครับ
รองเอได้แต้ม
วสันต์บุตรพันดานะครับ
สองเท่า
โอ้คะแนนสองเท่าครับโอ้ขออภัยครับลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเป็นคะแนนของทีมรองอ่ำเอนะครับ
รองอ่ำเอได้แต้ม สองสาม
จังหวะการเสิร์ฟของทีมสลกบาทครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับ ทางด้านณรงค์เกาะปกครับและลูกนี้ครับโอ้โหดีบล็อกด้วยครับวสันต์บุตรพันดาครับ
สโลบาได้แต้ม
ทำคะแนนให้กับทีมรองอ่ำเอครับ ขึ้นนำแล้วครับ ต้องการอีกหนึ่งเซตจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ
สี่ สอง
สี่ต่อสองครับ สมชายอ่ำทองครับเสิร์ฟไปลูกนี้จะเปิดหลังเท้าไม่ขึ้นครับพยายามจะงัดขึ้นมาครับ ทางด้านศิลป์วิชัยคำครับ คะแนนเป็นของรองอ่ำเอครับ
ห้า สอง
สมชายอ่ำทองครับจะเสิร์ฟอีกหนึ่งครั้งครับ เสิร์ฟลูกนี้ไปยังเปิดหัวได้ครับลูกชงขึ้นมาครับของทีมสลกบาทครับโอ้ทำได้แต้มครับ
สลกบาทได้แต้ม
เอาละครับต้องการเซตนี้ครับ สนามบุญธรรมนะครับ
ห้าสาม
คะแนนอยู่ที่ห้าต่อสามครับ เอาละครับ ลองอาเบเสิร์ฟไปลูกนี้หายครับ
ได้แต้ม
โอ้โหเสิร์ฟกินเลยครับ สมชายอ่ำทองครับหรือว่าพันตำรวจโทสมชายอ่ำทองนะครับจากจังหวัดสระบุรีครับรองอ่ำเลยครับ
สามหก
สามต่อหกครับ สลกบาทจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เจอสระบุรีครับเอาแล้วครับลูกนี้ครับพลิกเน็ตไป ไม่ทันแล้วครับ ต้องชมจังหวะของวสันต์บุตรพันดาครับ ลูกทำได้เน็ตนี้ถือว่า ทำได้ดีครับ
สามเจ็ด
สามต่อเจ็ดครับ สลกบาทครับจะได้เสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟมายังเปิดได้อยู่ครับทางด้านทีมรองอ่ำครับชงขึ้นมาครับโดยณรงค์ง้อปกครับและดูนะครับไปหลังสุดเลยครับวสันต์บุตรพันดาครับได้คะแนนครับ
สามแปด
สามต่อแปดครับ เสิร์ฟหยอดติดเน็ตครับลูกนี้ครับ
รองอ่ำเอได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟของทางด้านจรัญสาทองพิมพ์ครับไม่ผ่านเน็ตนะครับ พยายามที่จะหยอดมาได้เน็ตนะครับเป็นคะแนนของทีมรองอ่ำเอครับ
เก้าสาม
เก้าต่อสามครับ สมชายอ่ำทองครับ เสิร์ฟให้กับทีมเสิร์ฟไปครับ ศิลวิชัยคำครับเก็บไม่ได้แล้วก็ลูกนี้สมานบุญธรรมครับโดนบล็อกครับ
บล็อกมือ
โอ้โหวสันต์บุตรพันดาครับทั้งเตะทั้งบล็อกเลยครับวันนี้ คะแนนไหลมาเทมาครับรองอ่ำเอครับ ในเซตที่สองครับ
สิบ สาม
สิบต่อสามแต้มครับ เอาละครับลูกนี้เสิร์ฟไซด์ออกข้างนะครับ
สลกบาทได้แต้ม
เป็นคะแนนของทีมสลกบาทครับ ได้แต้มไล่ขึ้นมาครับ ดูท่าทางจะลำบากสักนิดหนึ่งครับ
สี่
คะแนนอยู่ที่สิบต่อสี่ครับ สมชายอ่ำทองครับเสิร์ฟติดเน็ตครับ
แต้ม
เป็นคะแนนครับของทางด้านทีมสลกบาทครับ
ห้าสิบ
ห้าต่อสิบครับ จารันศาสตร์ทองพิมพ์เสิร์ฟมาครับยังเปิดนะครับ นะครับนรงค์กอบ ลูกนี้โดนเกี่ยวหลังเท้าครับและโชว์ขึ้นมาได้เน็ตและจังหวะนี้ทางไงโอ้โหชิงเล่นก่อนครับวสันต์บุตรพันดาครับ
สรุปลองอ่ำได้แต้ม
ทำคะแนนได้กับทีมรองอาร์ครับ หนีออกไปครับ แม่จังหวะชิงเล่นของวสันต์บุตรพันดาครับกระโดดได้สูงกว่า ทางด้านสยามบุญธรรมนะครับห้าต่อสิบเอ็ดแต้มครับ ลูกเสิร์ฟของจารันสาทองพีมาครับยังเก็บไม่ได้ครับเล่นเองนะครับลูกนี้ปาดไปแล้วก็ได้แต้มครับ
รองอันเอได้แต้ม
แม่ชูกำปั้นสะใจครับจะ ทางด้านนรงค์ง้อปกนะครับ ผู้เล่นตำแหน่งตัวชงนะครับของรองอ่ำเอครับ
ห้าสิบสอง
ห้าต่อสิบสองครับ ลูกนี้เสิร์ฟมายังเปิดได้ครับเอาละครับจังหวะขึ้นไปหน้าเน็ตและลูกนี้ตวัดไปโดนเกี่ยวหลังเท้าครับและยูนี้ทันไหมแปะข้ามไปก่อนครับแต่ไม่ผ่านเน็ตครับ
แต้มส่ง
เป็นคะแนนครับของทางด้านทีมรองอ่ำเอครับ
สิบสามห้า
สิบสามต่อห้าแล้วนะครับ อีกแต้มเดียวจะขึ้นแท่นครับ และลูกนี้เสิร์ฟไปยังไงครับเก็บไม่ได้อยู่ครับสลกบาทครับหัวข้ามมาครับลูกนี้หลุดออกข้างครับ
สวย
เป็นคะแนนครับของทีมรองอ่ำเอครับ จากสระบุรีครับ อีกแต้มเดียวจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ
แต้มเดียวเกม
สมชายอ่ำทองครับสิบสี่ต่อห้าแต้มครับ ปิดเกมได้ด้วยลูกเสิร์ฟหรือไม่ครับทางด้านทีมรองอ่ำเอ เสิร์ฟตัดยอดไปลูกนี้ยังเปิดได้ครับขึ้นมาได้เด็ดและลูกทำลูกนี้ครับได้แต้มมาบ้างครับยังไม่เกมครับ
สรุปบาทได้แต้ม
match point ครั้งแรกครับ ของทางด้านทีมรองอ่ำเอครับยังอยู่ครับสลกบาทครับ
สิบสี่หก
สิบสี่ต่อหกแต้มครับ เอาละครับ ลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับโอ้โหแล้วปิดเกมเลยครับสิบห้าต่อหกแต้มครับจบเกมการแข่งขันครับสองต่อศูนย์เซตครับ
การแข่งขันในเซตที่สองทีมรองอ่ำเอชนะด้วยสกอร์สิบห้าต่อหกสรุปผลการแข่งขัน
สองต่อศูนย์เซตครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับทางด้านทีม รองอ่ำเอครับ
ครับที่สนามที่สองนะครับน่านพบดิจิตอลเอครับ เป็นนักกีฬาลงสนามเลยนะครับ
หมดแล้ว ครับสวัสดีครับ